ฮะ
เอาแล้วส้นถั่วกินไหมอ่ะ
หนูจะเอาถั่วให้นกเหรอคะ
สวยอุ้ย
ดูนกนกนกสวยค่ะ อุ้ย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 
แล้วแต่
นกมันจะกัดมือค่ะ กาย
ไม่ต้องกินไหมอ่ะ
กายกาย
ตายตายตาย
เอาซื้อถั่วค่ะ ซื้อถั่วซื้อถั่ว
อันนี้
เอาเดี๋ยวแม่ซื้อพี่กายเอาแล้ว
เอาหยิบแล้วค่ะหยิบแล้วอ๋อสองอันแล้ว
เอาอันเดียวพอเอาอันเดียวคืนไป
พี่กายอันนก อันตัวนี้
เอา สองอัน
มานี่ค่ะ แม่ไอเอาถั่วให้มันตีดิถั่วนกดิ
กายกายเอามาเอากับแม่เนี่ย
เอาถั่วนกดิ ย่าแกะให้ย่าแกะให้
มาย่าแกะให้ แม่แกะมันแกะ
แกะให้หน่อย นี่อะไรดิ อะไรดิ
มาจากไหนวะเนี่ย
มานี่แม่แกะ ไอ้ครีมล่วงแล้วไว้
นั่นมันขอถั่วมันขอถั่ว
กายอ่ะ
นี่ไง
เอาไปให้นกกินไปนกกิน กายกาย แม่ มันทักทาย
เนี่ยมันกัดมือกูว่ะ การทะลุแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้ย ร้องเสียงดัง นี่อันนี้แกะเอา
แล้วก็ ให้ตัวนู้นตัวนี้มันอิ่มแล้ว
ตามมือมัน
แล้วก็ไปตัวนู้นค่ะ
ก็ไม่ อันนี้เลย
คุณเอาให้นก เดี๋ยวทั่วไป นี่ค่ะนี่ค่ะเอาถั่วให้นกเอาถั่วให้นก เอาถั่วให้นกกิน นั่นมันจะกินมันหิวนกหนูเอาใหม่ก้า เอาใหม่ นกหิวนกหิวค่ะนกหิวค่ะ อุ้ยหนูอย่าเพิ่งปล่อยมือจี อย่าเพิ่งปล่อยมือเอาใหม่ก้าเอาใหม่ก้าเอาใหม่เร็ว เอาใหม่อย่าเพิ่งปล่อยมือ เอาไอ้นกใหม่ค่ะเอาไอ้นกใหม่นกหิวแล้วค่ะ